โอ้บอกเขามาเป่าพ่อเป่าแทนเด้อ
มาใกล้ๆเร็ว
โอ้ชุดนี้
กี่ทุ่มแล้วนี่
ชุดนี้ถ้าเขาไม่สั่งผิดหนูไม่ได้ใส่นะลูก
อ่ะฉันไม่ได้ร้องเลยอ่ะ
พอดีเขาสั่งผิด หนูเลยได้ใส่
Happy birth ลูก
Happy birthday
Day
อ่าน
อาบิดมาคอมเมนต์แล้วนี่
to Happy
Happy
Happy birthday
birthday to you.
birthday to you.
Day to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday
Happy birthday, Happy birthday.
Happy birthday
to
อ่ะลองสิแล้ว
to you.
you. ลูกก็ร้องด้วยสิ
ลองด้วยลูกตบมือด้วย
ตบมือด้วยตบมือด้วย
You.
ตบมือด้วยลูก
Happy day, happy birthday,
Happy birthday.
To you.
birthday to you. Happy เอาเอา
เอ้ยเอา
คุณครูน้อยขอให้น้องเปมปามี่
Happy birthday อ่ะ
สุขภาพแข็งแรง
อ่า
แล้วก็เป็นเด็กดีของคุณย่า คุณพ่อคุณแม่คุณ
อื
จ้า
ปู่
ม
คุณยาย คุณตานะคะ ของทุกๆคน
ค่ะ
โอเคไหมคะ
ค่ะขอบคุณค่
โอเคค่
อืม
ะ
ขอบคุณ
ขอให้
ะ
ค่ะเร็ว
มันมึน
ขอบคุณค่ะ
อืม
ตัวเป็น
อ่ะแม่จ่อยไว้พรเลยแม่จ่อย
เอา
คุณย่าอวยพร
ขอให้ปามี่เป็นเด็กดีนะลูกนะ ต้องรักย่าแล้วก็ยายแล้วก็ตารู้ไหมพ่อและแม่รู้ไหมห้ามเป็นเด็กโกหกรู้ไหมลูก
รักย่าหลายกว่าหมู่
รักอาบิดอาโมด้วยรู้ไหม
รักอาโมมากๆ เพราะว่ามันจมให้ดู
ขอบคุณค่ะทุกคนพูด
อืม
ขอบคุณค่ะ
สิลูก
อาโมเพิ่งจะ
เออ
7 ขวบแล้วนะคะ
ขอให้หนูเป็นเด็กดีนะลูกเรียนเก่งๆนะคะ
ค่ะ
ลูกสาวบ้านนี้มีแต่คนสวยๆ
ค่ะ
ลูกชายมีแต่คนสวยๆ
เฮ้ยบ่ต้องมันกด แค่สดอยู่
งามแน่นะ
พอแล้วยกเลิก
อ่ะ
ได้แล้วว่า
เป่าเป่าเป่าเร็วอธิษฐานก่อน
เป่าเลย
อธิษฐาน
อธิษฐานก่อน
เป่าเลยลูก
ยังอธิษฐานก่อน
อธิษฐาน
อธิษฐานเอาลูก
อะไรขออะไร
ขอให้อะไรลูก
ขออะไรก็ขอตัว
เออขอ
โอ้
โอ้
ขอ
สาธุ
ลูกขอให้แม่
เปลี่ยนคำพูด
พ่อปอนพ่อปอนด้วยลูก
สาธุ สาธุลูก
ขอใหม่
ก็แม่เขากันเนาะแม่ด้วยกับพ่อด้วยคือกันต้องบอก
บอก
เออ
สาธุเป่าเลยลูกเป่าเลย
ป้าชูอยู่กันเนาะ
ขอ
เป่าเลย
เอ
นี่
๊ะ